Honda City 2026 ยังคงครองตำแหน่งรถซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ด้วยการพัฒนาใหม่ที่ทันสมัยทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะภายนอกมาพร้อมกับการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ให้ลุคพรีเมียมและโดดเด่น ไฟ Daytime Running Light แบบเลดเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง กันชนหน้าทรงสปอร์ตพร้อมเส้นสายคมชัดช่วยให้ตัวรถดูหรูหราและมั่นคง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลด signature design ใหม่ที่เสริมความทันสมัยและสะดุดตา ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 และ 17 นิ้วให้ความลงตัวทั้งความสวยงามและการยึดเกาะถนน ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับให้หรูหราและกว้างขวางขึ้น วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกมาใช้ในทุกจุดเพื่อเพิ่มความพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้และหนังสังเคราะห์ในบางรุ่น รองรับสรีระและให้ความนุ่มสบาย หน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัล TFT ขนาด 10.2 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนและปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความชอบ จออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงเต็มอรรถรส ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารเลือกอุณหภูมิได้ตามต้องการ พร้อมช่องแอร์ด้านหลังเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง Honda City 2026 มาพร้อมขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน โดยยังคงนำเสนอเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้สมรรถนะเต็มเปี่ยมและอัตราเร่งที่ทันใจ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวลอีกทั้งยังมีเวอร์ชัน E HEV Hybrid ที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อมอบความประหยัดเชื้อเพลิงขั้นสูงสุดและการขับขี่ที่เงียบสนิท ระบบ Driving Mode สามารถเลือกปรับได้ทั้งโหมด EV Drive Hybrid Drive และ Engine Drive ตามสภาพการใช้งาน ด้านสมรรถนะ Honda City 2026 ได้รับการปรับปรุงระบบช่วงล่างให้ทั้งความมั่นคงและนุ่มนวลในการขับขี่ ตัวรถควบคุมง่ายตอบสนองฉับไวทั้งในเมืองและทางไกล พวงมาลัย Power ไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงและเหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทย ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนและเบรกหลังแบบดรัมหรือดิสในบางรุ่น เพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถอย่างมั่นใจ Honda City 2026 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda SENSING รุ่นล่าสุดที่อัดแน่นด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน Collision Mitigation Braking System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Road Departure Mitigation ระบบเตือนการชนด้านหน้า และการตรวจจับคนเดินถนน กล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์จอดรอบคันเสริมความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ด้านความสะดวกสบาย Honda City 2026 มีฟังก์ชันครบครันเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดประตูแบบ Smart Entry พร้อมปุ่ม Push Start ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องชาร์จ USB-C และ USB-A ครบทุกตำแหน่งระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการตรวจสอบตำแหน่งรถการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและการควบคุมฟังก์ชันบางส่วนจากระยะไกล เสริมด้วยห้องโดยสารที่เก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบและสะดวกสบาย